เงินเดือนรวมโอที หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ก็สามารถขับ หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูได้ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีจับให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับตัวนี้ครับ หนึ่งจุดเก้า แซด สี่ประตูตัวท็อปนะครับปี สองพันสิบแปด ครับพี่น้อง มาเดิมๆเลยนะครับแม็กอีซูซุเดิมโรงงานยางใหม่ๆเลยนะครับ แต้มยางยังอยู่เลยแต้มสียังอยู่ดอกยางลึกๆแม็กใหม่ยางใหม่อยากได้ไหม อยากได้ปะ เอาไปใส่ไหมเออลืมลืมอาจารย์มือกล่องไปใส่ไหมถ้าพี่น้องอยากได้คอมเมนต์บอกเลย อยากได้เลือกลายในใจมาป๋าจัดให้ครับพี่น้องเอามาเบิ่งภายใน ตัวนี้รถปีสิบแปดเด้อภายในสวยๆเดิมโรงงานนะครับผมดูเม็ดอาร์ตหน่อยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับร่องแก้มประตูประตูเดิมนะครับผมสวยงามเอาไปใส่งานได้สี่ประตูอ่าเงินเดือนรวมโอทีแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทสามารถขับได้เลยบางคนเงินเดือน หนึ่งหมื่น บอกโอทีอีก สี่พัน ครับคันนี้ได้ครับ หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูนะครับกระบะไลเนอร์สวยงามมีกันชนท้ายพร้อม ตัวนี้เป็นตัว Z เด้อตัวท็อปเลยนะครับรุ่นนี้มันจะมีตัว S L แล้วก็ Z เด้อพี่น้องเด้อนะครับเม็ดอาร์ตเดิมสวยงามลอนกระบะสวยงามครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้เป็นตัว Z ก็คือตัวท็อปสุดกันชนท้ายมีมาพร้อมผู้ใดอยากเอาไปซิ่งบ่อยากได้กระบะไลเนอร์บ่อยากได้กันชนท้ายบอกเสี่ยยะเสี่ยยะถอดให้อยากใส่แม็กซิ่งบอกเสี่ยยะป๋ายะจัดให้โอ้เดี๋ยวสิเป็นป๋าเดี๋ยวสิเป็นเสี่ยซ่องนี้ซ่องป๋ายะครับพี่น้องเอ้าเบิ่งข้างในงามบ่ถ้างามคอมเมนต์บอกโอ้ยงามเถอะป๋าถูกใจเถอะป๋าคอมเมนต์มานะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวนี้กุญแจเป็นรีโมทนะพี่น้องนู่นกุญแจห้าดอกหกดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกพุ่น เลขไมล์ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเลขไมล์ก่อน สตาร์ทจึงเดียวติดพี่น้อง แอร์เย็นเย็นโอ้ชื่นใจเถอะเว้ยหนึ่งแสนสามหมื่นโลนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นโลแอร์ช่ำช่ำโอ้กับโปรโมชั่นฟรีดาวออกรถศูนย์บาทซื้อได้ทั่วประเทศไทยเหนืออีสานกลางใต้มาออกรถน้ำป๋าซื้อได้หมดบ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพออกรถศูนย์บาทเพจเดิม ร่องแก้มใส่ขวาฝากระโปรงเดิมเครื่องยังเง่าเครื่องยังใสระบบความปลอดภัยดีบิก อี บี เอส นี่เครื่องสวยๆนะครับพี่น้องอ้าวฟังราคาเงินสด ส แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาท ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เงินเดือนรวมโอทีหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ออกผู้เดียวบ่ต้องค้ำค่างวด เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาป๋ายะผู้รูปหล่อจัดให้นะครับ เอฟ ซี ป๋าคอมเมนต์บอกเลยป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ เบิ่งชมป๋าอยู่จากจังหวัดอย่างแน่คอมเมนต์รายงานโตมาเมื่อนี้ป๋าบอมีอย่างจะให้พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆ แล้วก็สวัสดีครับ